อีกเรื่องหนึ่งนี่คุณต๊อบอันนี้ก็ประทับใจเหมือนกันนะ มีสุนัขพิการไปสองมีขาแค่สองขาทางด้านหลังขาข้างหน้าไม่มีเขาก็ไปช่วยเจ้าของค่ะคือเจ้าของเขาขายหอยนางรมคือช่วยต้อนรับลูกค้าแล้วน่ารักมากเลยน้องหมาเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยชอบก็เลยมาซื้อของที่ร้านนี้
เหรอ
เพื่อที่จะนอกจากได้หอยแล้วจะถ่ายรูปกับเจ้าหมาน้อยปุกปุยนี่ด้วยนะคะ
นี่นะ
คุณดู
โอ
คือสอ้งขาหน้าเขาพิการไปอะนะชาวเน็ตนี่โอ้โหถึงขั้นว่ามาชมคลิปนี้กว่า
ย
800,000 วิวกดไลค์กันเป็นแสนๆนะคะเจ้าปุกปุยเจ้าตูบวัย2 ปี 8 เดือนนี่น่ารักน่าชังผู้สื่อข่าวก็ทนไม่ได้เลยจะต้องเดินทางไปที่ร้านขายหอยนางรมริมถนนเส้นอ่างศิลาบางแสนที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีก็ไปเจอกับนายธงชัยทองระอาอายุ58 ปีค่ะกำลังแกะหอยนางรมสดอยู่ที่ร้านเจ้าปุกปุยเนี่ยก็นอนเล่นรอต้อนรับดีทำท่าดีใจด้วยนะพอมีลูกค้าเข้ามาเนี่ยคุณธงชัยก็เล่านะคะบอกว่าเลี้ยงเจ้าปุกปุยมาตั้งแต่เกิดในคอกมี8ตัวแต่ตายไปหมดแล้วก็เหลือเจ้าปุกปุยเพียงตัวเดียวเนี่ยเลี้ยงมาจนเติบใหญ่ตอนนี้อายุ2 ขวบ 8 เดือนเป็นที่รักของนักท่องเที่ยวมากมันจะคอยต้อนรับลูกค้าเป็นประจำมีสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าตลอดเวลาลูกค้ามาเนี่ยเขาจะยืนนะสองขาหลังแล้วทำหน้ายิ้มด้วยคนก็เข้ามาถ่ายรูปกัน
อืม
มีการแชร์กันไปเยอะแยะมากมายเจ้าของนี่บอกว่านี่คุณต๊อบดู คุณผู้ชมดูนะ
โอ้ยืนสองขาดูสิ
อ้อนนะอ้อน
เนี่ยดูลักษณะการกระดิกหางดูนะ
น่ะ อ้อนไหมล่ะ
โอ้โหดูท่าทางดูสิ
เดี๋ยวไป ใช่เดี๋ยวไปฟังคุณธงชัยเจ้าของเล่าเรื่องนี้กันค่ะ
มีฮะมีต้อนรับฮะต้อนรับเขาจะมายืนอยู่ข้างนอกเนี่ยเวลาเราบอกว่าอุ้งปุ้ย ลูกค้ามาซื้อของนะทำยังไงเขา
ค่ะ
ก็ยกสองขาเนาะหวัดดีเขา ขอบคุณเขายังก็มึงก็สั่นหัว
ออกมาทักทายลูกค้า
ใช่ เพราะมันคือว่าเขาตามนิสัยของเขาอย่างนี้เขาอยู่แล้ว ถ้าไม่เจอเขานะบางครั้งไม่เจอเขานะเขาจะออกไปอยู่ในป่า เราจะเรียกเขาเขาจะรีบมาอย่างเร็วเลยเหมือนจิงโจ้เดินอ่ะ
ค่ะ
เขาจะเดินเหมือนจิงโจ้กระโดดไปกระโดดมาต้อนรับลูกค้า เขาดีเขารู้
ลูกค้าเห็นเราเป็นยังไงบ้าง
เขาชอบใจนะ
ค่ะ
ที่วันนี้ตรงโซเชียลมาเนี่ยเขามาดูทุกคนเนี่ยเขาถ่ายรูปไปหมดเลยเขาบอกโอ้โหน่ารักจริงๆสวยเขาว่าสวยมากเลยว่าดี แต่มานี่เขาชอบมาเล่นนะ
ค่ะ
เหมือนเราผูกพันกันมา ขนาดเราป่วยนะวันนั้นเรานอนป่วยนะ นอนก่อนนะนอนป่วยปลูกบ้านอยู่นะนอนป่วยเราไปไหนไม่ได้เขาก็ไปนอนเฝ้า
คือดูแลอยู่ใกล้ๆเลย
อยู่ใกล้ๆแต่ใครมานี่ ถ้าไม่เรียกไม่ได้นะ เหมือน มาทำร้ายพ่อเขาไงเขาหวงไม่ได้
เจ้าปักปุยนี่เขาก็ห่วงเจ้าของมากนะใครมาเฉียดเจ้าของนี่ไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เจ้าของเนี่ยคุณธงชัยก็บอกว่าสั่งเจ้าปุกปุยไปละ ถ้าไม่อยู่ถ้าไม่มีใครดูแลบอกให้ตามกันไปเลยนะแล้วก็เล่าเจ้าปุกปุยทำหน้าเหมือนจะรับรู้ด้วยนะคะคุณผู้ชม อยู่ที่
รับรู้แหละ
ชลบุรีนะคะก็ไปใครอยากจะไปเจอเจ้าปุกปุยนี่ก็ไปร้านขายหอยนางรม
2 ขวบ 3ขวบนี่รู้เรื่องแล้วฉลาดด้วย
ริมถนนเส้นอ่างศิลา รู้เรื่องเราอ้อนอ่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าทำไมถึงพิการนี่คือพิการแต่เกิดหรือเปล่าหรือว่าแบบ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ถูกอะไรหรือเปล่านะฮะไม่มีข้อมูลตรงส่วนนี้
แต่ มีขาอยู่สองขาเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ช่วยเจ้าของร้านรับแขกดูสิน่ะรู้เรื่องไหมล่ะ
นี่นะฮะความผูกพันครับทั้งคนและสัตว์ฮะ
อ้อนเชียว ค่ะ ช่วยกันทำมาหารับประทานนะคุณต๊อบ
ใช่ มาดูที่ศรีสะเกษครับท่านผู้ชมครับไปดูบั้งไฟกันหน่อยนะฮะเป็นบั้งไฟสวยโบราณ
ค่ะ เป็นไง
บั้งไฟเดี๋ยวไปดูภาพกันเป็นยังไงนะฮะเรียกว่าตอนนี้กับตระการตามากๆเลยมีแต่การแข่งขันมีการโชว์ถือเป็นวัฒนธรรมรากเหง้าพื้นเพดั้งเดิมตำนานกุยโบราณนั่นเองนะครับนี่ฮะนี่เป็นริ้วขบวนนะครับจะเห็นว่านี่คือขบวนที่อยู่ในงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอเมืองจันทร์ครับที่ศรีสะเกษนะฮะ แล้วก็มีทั้งการโชว์วัฒนธรรมดั้งเดิมฟ้อนรำโดยชนเผ่ากุยนะฮะอยู่ในอำเภอเมืองจันทร์นี่เป็นความเชื่อโบราณของชาวกุยคือว่าถ้าเขาไม่จัดงานบุญบั้งไฟเนี่ยก็จะทำให้ ก่อให้เกิดภัยพิบัติได้แต่ถ้าจุดบั้งไฟขอฝนไง
ค่ะ
ทีนี้ขอฝนบุญบั้งไฟเป็นประเพณีโบราณนะฮะก็มีความเชื่อว่าจะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของพืชไร่งอกงามแล้วก็คนก็จะเป็นอยู่ดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่
สวยนะ
หนุ่มหล่อสาวสวยด้วยนะฮะ นี่ฮะเป็นปีที่จัดยิ่งใหญ่อย่างตระการตาเพราะอะไรไม่ได้จัดอะไรแบบนี้มานานแล้วฮะใช่ไหมทุกงานเลยนะ
ใช่หลายๆพื้นที่ทุกงานบอกว่าอั้นมาปี2 ปีแล้ว
อั้นมันนานมาก เป็นปีๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละนะฮะทางนายอำเภอเมืองจันทร์คุณพศินทาสิรินะครับก็บอกว่านี่เป็นการร่วมกับทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจันทร์อบต.ตาโกนเทศบาลตำบลหนองใหญ่
ค่ะ
กำหนดจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟขึ้นในช่วงวันที่4ถึง6มิถุนายนนะครับ แล้วก็เป็นประเพณีที่จัดกันเป็นประจำทุกปีแต่ว่ายุคโควิดมามันก็จะทำให้ทำกันไม่สะดวกบางอย่างก็ต้องงดไปก็จึงได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมากทั้งคนพื้นที่นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็นี่นะมีทั้งการเปิดงานโดยนายอาจสพลสันไตรภพสสศรีสะเกษเขต7ของพรรคภูมิใจไทยไปเป็นประธานเปิดงานนี้ด้วยนะครับ เขานิยมทำกันในเดือน7ของทุกปีนะฮะคือชาวตำบลตาโกนเนี่ยเขาถือว่าประเพณีบุญบั้งไฟเป็นพิธีกรรมที่สำคัญมากมาจากความเชื่อแต่ดั้งแต่เดิมจนจวบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ไข้เจ็บ และเป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีตำบลตาโกน
เดี๋ยวชวนไปที่จังหวัดระยองกันบ้างนะคะโอ้โหตอนนี้ผลไม้กำลังออก
โอ้ยมีอะไรทุเรียนเหรอ
ราชาแห่งผลไม้ทุเรียน
<laughs> ทุเรียนตอนนี้เนี่ยไปถนนทุกหนแห่งนะเจอแต่รถทุเรียนเต็มเลย
นี่คือ มีใช่ไหม แล้วปกติเนี่ยเราจะชอบไปทานทุเรียนในสวนนะ
ครับ
โดยเฉพาะที่ระยองเนี่ยสวนทุเรียนเขาก็มีทุเรียนอร่อยมากมายแต่ตอนนี้ค่ะพ่อค้าแม่ค้าจัดบริการที่ถึงที่นำทุเรียนจากสวนมาขายในราคาเหมือนเข้าไปทานที่สวนเลยแต่ว่ามาขายที่ถนนเลียบชายหาดนะปรากฏว่านักท่องเที่ยวมาซื้อทานกันแล้วก็คือนั่งทานทุเรียนริมชายหาดกิโลละ90 บาทค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยถูกกับแถวนี้เยอะเลยอ่ะแถวนี้ตั้ง 130 140 150
ถูกต้อง ก็ ราคาสวนเลยไงคุณต๊อบทีนี้ค่ะนักท่องเที่ยววันหยุดยาวเนี่ยก็ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองกันเยอะนะคะบรรดาชาวสวนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็อยากกันนั้นเลยนำทุเรียนเนี่ยใส่รถมาขายที่ริมชายหาดปรากฏว่าริมชายหาดมีรถจอดขายทุเรียนหลายคันเลยค่ะคือนอกจากทุเรียนแล้วมีเงาะมังคุดสละลองกองเปิดขายกันนักท่องเที่ยวต่อคิวกันยาวเหยียด คุณสวรักษ์ถาวรศิลป์นะคะเจ้าของสวนคุณลูกปลาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองก็เล่าบอกว่าอยากจะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวเพราะว่าจุดที่พักริมทะเลอาจจะไม่ไกลจากสวนแต่ว่าถ้าเดินทางเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันคือมันต้องใช้รถยนต์อาจจะมีอุปสรรคมีเรื่องจราจรอยากกระนั้นเลยค่ะนำทุเรียนจากสวนมาขายกันเลยดีกว่าหมอนทองกิโลละ90 บาทเดี๋ยวไปฟังคุณสวรักษ์เล่าค่ะ
คือว่าตรงเนี้ยค่ะมันยังไม่ค่อยมีลูกค้าที่จะแบบว่าได้ซื้อของสวนนะคะคือหนึ่งในการเดินทางที่ลูกค้าไปสวนค่ะรถติดแล้วก็มันเหมือนกับว่าเราเอาของในสวนนะคะมาขายให้ลูกค้าตรงเนี้ยมันอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเยอะมาก แล้วก็มันเหมือนกับการโปรโมท แบบว่าผลไม้ ไปในตัวด้วย เพราะว่าส่วนหนึ่งคือลูกค้าค่ะที่มาพักอะค่ะที่ระยองอะเขาก็จะ พักโซนนี้ใช่ไหมคะที่หาดแสงจันทร์ทีเนี้ยเขาอยากจะหาแบบผลไม้ใกล้ๆมันไม่มีอะค่ะ เราก็เลยเหมือนเอาของในสวนของเราอะค่ะ มาขายให้ลูกค้าตรงเนี้ยค่ะพี่ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราขายนะคะราคาเนี้ยมันเป็นราคาจากเนี่ยค่ะ ชาวสวนเลยในสวนเลยโดยที่แบบว่าลูกค้าไม่ต้องไปถึงในสวน มันสะดวกสบายอะค่ะ โดยที่แบบว่าเอ้ย เราไม่ต้องแบบไปนั่งรถติดนะคะ แล้วก็หลายอย่างค่ะ มาตรงนี้ก็คือแบบว่าง่าย ๆ แล้วก็คือบางคนน่ะคืออยากจริง ๆ แล้วอะค่ะ มันได้ feel ตรงที่ว่า มองทะเลและกินทุเรียนค่ะ
โอ้โหมองทะเลแล้วทานทุเรียนไปด้วย
มองเลกินเรียน <laughs>
<laughs> นักท่องเที่ยวนี่บอกว่าชอบมากเลยนะเพราะว่าไม่ต้องเดินทางเข้าไปถึงในสวน
โอ้โหดูภูสวยมาก
มีคนหนึ่งอ่ะ เขาซื้อไป2 ลูกเชื่อไหมว่าเขาติดใจเขาบอกว่ารสเนี่ยกรอบนอกนุ่มในกลับมาซื้อ เอาไปอีก4 ลูกค่ะ
เลอ
คือทุเรียนหมอนทองกิโลละ90ของสวนคุณลูกปลาเนี่ยนะคะ
อ้าวชี้พิกัดหน่อยชี้พิกัดหน่อยอยู่ละแวกหาดไหนฮะ
หาดแสงจันทร์หาดแสงจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดระยองทีนี้หาดอื่นๆอย่างเช่นพวกสวนสนหาดแม่รำพึงแหลมแม่พิมพ์วันหยุดนักท่องเที่ยวก็มาทีนี้ทุกหาดปรากฏว่าก็จะมีรถมาจอดขายทุเรียนแบบนี้ละค่ะนักท่องเที่ยวนี่เรียกว่าแกะทุเรียน
ครับ
ชมทะเลอยู่ริมทะเลเนี่ยทานทุเรียนไปด้วยนะคะยังมีสวนยายดาเจ๊บุญชื่นสวนลุงทองใบสวนผสมทรัพย์นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวชอบไปมีเข้าไปชมที่สวนคือเขาจะมีทั้งทานแบบ บุฟเฟ่หรือว่าซื้อชั่งเป็นกิโลแล้วก็นั่งทาน
อ๋อนี่อย่างเมื่อกี้นี่คืออยากจะชมสวนทุเรียนก็นั่งรถ
แล้วแต่จะชอบแบบไหน
คันเมื่อกี้นี่เข้าไปได้เลย
ได้เลยแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
นะฮะถ้าใครไม่อยากเข้าไปก็ซื้อหน้าชายหาดก็ได้
ค่ะโอ้โหนี่ คุณต๊อบเราต้องไปกันสักวันแล้วล่ะ
เอางี้พี่เอ
ทนไม่ไหวแล้ว
ขอค่าน้ำมันหน่อยครับ <laughs> คุ้มไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปด้วยกันไง
เอาไปด้วยกันเหรอ
เลี้ยง
โอ้โห
<laughs> ทั้งทุเรียนและน้ำมันเลย
โอ้น่ารักจริงๆเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
นี่นะฮะสู้ชีวิตกันต่อไปครับช่วงฤดูผลไม้แบบนี้หลากหลายนะเมื่อกี้เห็นมังคุดด้วยน่าจะอร่อยสับปะรดทุเรียน
ใช่ ช่วงนี้เงาะก็อร่อย
เงาะ
โอ้เงาะอร่อยจริงๆช่วงนี้เงาะมังคุดทุเรียนเนี่ยกำลังมานะคะ